และแน่นอนว่าก่อนจะมีการแข่งขันขึ้น สาวๆ ทั้ง สิบห้า คนจะต้องเตรียมตัวโดยการเรียนรู้อย่างเต็มที่ใน Master Class ครับ สำหรับวันนี้พวกเธอจะผ่านบททดสอบแรกกันไปด้วยดีหรือไม่ มาติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน และวันนี้พวกคุณจะได้เรียนรู้ทักษะของ Master Class ครั้งแรกของเรา ผมขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor บี น้ำทิพย์ครับ
แวบแรกเลยหืมพี่บีสวยมาก สวยจริงๆ
การจะเป็น The Face Thailand นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องดูดีและสวยอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่โดนขอถ่ายรูป เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้มุมหน้าของเราที่สวยที่สุด
ชอบหมดเลย เพราะนี่เป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ การถ่ายรูปหนูว่าเป็นอะไรที่แบบ essential ของของเกมนี้เลยค่ะ
โดยเขาก็จะมีกระจกมาให้ใบหนึ่งแล้วเราก็ลองยืนดูมุมไหนสวย มุมไหนไม่สวย คือเราจะต้องรู้จากตัวเองมากพอ
อ่ะสำหรับพี่นะคะ พี่เริ่มจาก
อืม
มองตรงเข้ากระจกนะคะ
ผมมาไกลมาก
ถ้าพี่รวบอย่างนี้ พี่ก็จะเห็นหน้าตัวเองชัดขึ้นในกระจกนะคะ ก็มองตรงเข้าไป แต่พอดีว่าพี่มั่นใจในหน้าตรงของพี่นะคะ โทษที <laughs> อ่ะกดหน้านิดนึง โอเค นี่คือมุมโปรดของพี่นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องคนหนึ่งนะคะ ใครจะเป็นตัวแทนออกมาลองดูมุมหน้าของตัวเอง
เจสซี่เป็นคนที่รู้มุมตัวเองนะคะว่าถ่ายงานมาค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้ว่ามุมไหนสวยอาจจะเป็นตรงนี้มั้งตรงเนี้ย
ถ้านี่เป็นกล้องใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบิดข้าง ทิ้งโต๊ะทิ้งก้นนิดนึง แล้วก็เท้าเอว แล้วก็เลือกมุมหน้าที่เราชอบฝั่งไหน ค่ะ ชอบมุมนี้ใช่ไหม
มุมนี้หรือตรงก็ได้ค่ะ
น่ะ เหมือนกันเลยอะ <laughs> คนเรามักจะมีมุมหนึ่งที่ดูเฉียว และอีกด้านหนึ่งที่ดูหวาน ของน้องเนี่ยโชคดีมากที่มีทั้งสองด้านนะคะ หัน สี่สิบห้า องศาแต่เชิดหน้าขึ้น แล้วมองมองไปที่กระจก โอเค พี่ว่ามุมนี้ก็ไม่แย่นะคะ อ่ะชอบมุมไหนคะลูกนะ
เออเอียงข้างนิดนึงค่ะ
อ่ะโอเค ไหนยิ้ม ไม่มั่นใจใช่ไหม ทำไม
เป็นคนที่ยิ้มแล้วไม่สวย
ถ้าไม่ยิ้มเห็นฟันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดยิ้มแบบมุมปากนิด
อืม
นิดนึงหรือพี่ชอบมุมนี้ของพี่พี่ก็จะเอียง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้แต่ก็แบบบางทีก็ถ้าพี่บีมองพี่บีจะชอบมุมไหนเพราะว่าคนอื่นมองกับเรามองบางทีเราชอบก็ไม่เหมือนกัน
วันนี้พี่ก็ได้บอกเคล็ดลับดีๆให้กับน้องๆรู้แล้วนะคะว่าเราจะหามุมที่ใช่ของตัวเองได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ พี่มีโจทย์จะให้ร่วมสนุกกัน
ครับแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอภิชยาเอื้อสุนทรวัฒนาครับจากบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็ได้บอกเคล็ดลับดีๆให้กับน้องๆรู้แล้วนะคะว่าเราจะหามุมที่ใช่ของตัวเองได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ โจทย์ก็คือ พี่อยากให้น้องๆนะคะ หามุมของตัวเองด้วยการให้น้องถ่ายรูปตัวเองค่ะ
เอาละครับ พวกคุณต้องถ่ายรูปเซลฟี่ของตัวเองโดยใช้ Samsung Galaxy Note ห้า นะครับมีเวลาหนึ่งนาทีถ่ายกี่รูปก็ได้ แต่เลือกรูปที่สวยที่สุดของพวกคุณมานะครับ
เวลาหนึ่งนาทีคือหนูเป็นคนไม่ถ่ายเซลฟี่หนึ่งนาทีมัน impossible หนูต้องถ่ายแบบว่า จะพูดว่าอะไรดีพูดว่าครึ่งชั่วโมงก็เยอะไปอะสิบห้านาที
ก็วันนี้นะคะในโจทย์ของน้องๆต้องการถ่ายเซลฟี่เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ก็คือมือถือใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยการถ่ายเซลฟี่เนี่ยเราต้องการความรวดเร็วเนาะเรากดปุ่ม Home แค่สองทีมันเข้ากล้องโดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่พวกเราเป็นผู้หญิงเราต้องการให้เซลฟี่ของเราออกมาสวยงามที่สุด ก็ Beauty Mode เนี่ยนะคะพอกดปุ่ม on ตรงไอคอนตรงนี้นะคะเราจะสามารถถ่ายรูปโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามุมกล้องนะคะมันทำให้หน้าเรายืดหน้าเราไม่ตรงเลยนะคะอันนี้มันจะช่วยปรับอัตโนมัตินะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะยังไงขอรบกวนคุณบีนะคะมาเป็นคู่สาธิตนะคะ ถ้าเกิดไปกดโหมดเป็น gesture control นะคะแล้วเราไม่ต้องกดอะไรนะคะแค่ยื่นมือ แล้วก็รอ แค่นี้ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ง่ายแล้วก็ เรามั่นใจได้ว่านะคะรูปจะออกมาคมชัดแน่นอนค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยากให้น้องๆนะคะแยกกลุ่มนะคะทีมละห้าคนนะคะ
กลุ่มแรกค่ะแล้วคือเสนอตัวเองออกไปเลยโดยที่ไม่ถามเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็แบบฮะอ้าวเอาแล้วเหรอ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับจับเวลา
มีเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะในการถ่ายรูป
หนึ่งนาทีนะครับ
ถ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
ก็ตอนแรกแต่ละคนยืนเรียงแถวหน้าหน้ากระดานเลยค่ะพี่แบบถ่ายทีละคนทีละคนทีละคนแล้วก็แขนติดคนนู้นติดเพื่อนทีติดนี่ที
สามสิบวิครับ
ก็ตื่นเต้นอ่ะสนุกอ่ะถ่ายแล้วแบบกล้องสวยมากอยากได้เลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ
สองรูป มั่นใจแน่ๆว่าต้องสวยแน่ๆถ่ายออกมาได้สองรูป
เออตอนแรกดูเหมือนง่าย พอต้องไปถ่ายจริงๆมันมันเกร็งอะมันเกร็งแบบเฮ้ยมุมไหนแสงต้องยังไงเราคิดเยอะ
ถ่ายเยอะๆเลยค่ะถ่ายเยอะๆถ่ายกี่รูปก็ได้ค่ะในหนึ่งนาทีนะคะ
ถ่ายกี่รูปก็ได้
หนูว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่สนุกมากค่ะ แบบว่ามันมันดีที่เขาจับเวลาคือต้องเร่งเวลาเราก็เราก็ต้องพยายามทำหน้าให้ perfect ด้วยอะกับแบบขนาดกดดันแล้วต้องทำหน้าให้สวยอะ
ก็ได้ประมาณ แปดเก้า รูปก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็พยายามจะหามุมตัวเอง แล้วก็ดูไฟด้วย
สิบวิสุดท้ายครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ วางกล้องครับวางกล้อง
ทีมต่อไปเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หันทั้งทุกทุกด้านเลยค่ะหันขวาซ้ายตรงหันหมดค่ะ
ตอนเซลฟี่ก็สนุกค่ะ โบกแล้วก็อ่ะ อ่ะ
สิบวิสุดท้ายครับ
หาแสงด้วยหาแสงด้วยนะคะอย่าลืมแสงเป็นสิ่งสำคัญ
ก็เห็นทุกคนแบบโอเคเซลฟี่เซลฟี่สักพักหันมาพี่จีค่ะลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็แบบแชะแชะแชะ คือแสงข้างล่างช่วยอะไร
ทุ่มเทมากทุ่มเทเกินไปป้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
เย้หมดแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าบ้าใช่ไหมคะที่แบบเอ้ยลงไปนั่งที่พื้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่แปลกเพื่อนหนูทุกคนก็บอกว่าหนูบ้า
เราได้รูป ทั้งหมดมาแล้วนะคะก็เดี๋ยว มาคอมเมนต์กันทีละรูปละกัน
รูปนี้บีรู้สึกว่าแบบ กดไปอะค่ะช่วงตัวเล็กแต่ช่วงบนใหญ่
อ๋อ angle อาจจะยังไม่ได้เลยค่ะ
นี่แหละครับ
ชอบหน้าคนนี้มาก
ชอบเหมือนกันค่ะ
ดูแบบคมแล้วมี angle ที่ดีค่ะ eye contact ด้วย
คนนี้ฮะเป็นไง
ดูใสๆน่ารักแต่ว่า
รูปหน้าแปลกๆนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ดูหน้าไม่สมส่วนเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าองศาแขนหรืออะไรเงี้ยโอเคแล้ว
คุณฟังว่าไงฮะ
ของสำหรับฟังถือว่าแบบไม่ไม่ยังไม่ผ่านค่ะ
ยังไม่ผ่าน
ค่ะ
คนนี้แหละครับ
คนนี้หน้า ดีนะคะเหมือน angle ได้ดีแต่ว่า ผิด background เพื่อนนิดหน่อย แต่ว่าหน้าหน้าโอเค คนนี้ออกแนวเซ็กซี่นะ
แนวเซ็กซี่
โดยโดย
โดยรวมโอเคนะคะสวยดีค่ะ
ก็สวยดี
เอาละครับ เมื่อกี้คุณอภิชยากับ mentor บีก็ได้เลือกสามภาพที่ดีที่สุดออกมาแล้วนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะ น้องจีครับ
แต่รูปนางออกมาสวยจริงนะ มุมแบบตาเฉี่ยวอย่างนี้เลย
คนต่อไปครับ
ค่ะ
น้องลูกน้ำครับ และภาพสุดท้าย เจสซี่ครับ
ทีมพี่คิดมาแรงนะคะ
ก่อนที่จะไปประกาศนะคะ ทางไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีเซอร์ไพรส์มาให้น้องๆนิดนึง ก็คือคนที่ชนะใน Master Class วันนี้เนี่ยจะได้รางวัลพิเศษนะคะ จากทางซัมซุงนั่นก็คือตัว Galaxy Note ห้า นะคะ ก็เป็นรางวัลสำหรับการที่ถ่ายเซลฟี่ได้ดีที่สุดในวันนี้นะคะ
อยากได้อยากได้โดนท่าแต่แบบเฮ้ยฉันไม่เข้ารอบ
คนที่พี่เลือกนะคะ ให้เป็นผู้ชนะในวันนี้ก็คือก็คือน้องจีค่ะ
ครับ
ที่ชนะ Master Class ในวันนี้ใช่ไหมคะ รู้สึก happy ดีใจอ่ะ บอกไม่ถูก
ทีมใครเหรอ อ๋อ ทีมเรา ทีม บี นะคะ <laughs> ดีใจมากค่ะ น้องเป็นทีมเรา และเป็นการสอน Master Class ครั้งแรกของเรา แต่ทีมเราได้ ใครจะว่าบีว่าลำเอียงนะคะ บีก็ไม่สน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่รู้กันคือลูกค้าเป็นคนเลือกนะคะ ไม่ใช่บีค่ะ